ตอนนี้แม่ดื้อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็นั่งรถทั้งวันเลยค่ะ 14 ชั่วโมงครึ่ง กลับมาถึงบ้านรีบตำแตงเลยค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อมีแตงอยู่นะคะ ก็เลยตำแตงนะเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ เพราะว่าอันนี้แตงอ่อนนะคะ แม่ดื้อซื้อมาจากร้านเอเชียที่สวังเหนือนะคะ เขามีขายเนี่ยมันจะลูกเล็กนะ อันนี้มันจะกินแล้วมันกรอบ แม่ดื้อมาถึงรีบตำส้มตำก่อนเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วเป็นฝรั่งมาหลายวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ดื้อก็จะต้องไปงานศพเพื่อนนะคะ เพื่อนแม่ดื้อที่แม่ดื้อไปเยี่ยมก็เสียชีวิตอย่างที่แม่ดื้อเล่าให้ฟังเนาะเขาก็จะมีทำบุญสวดพระอภิธรรมที่วัดไทยนะคะ แม่ดื้อก็จะไปร่วมกับเขานะคะ แล้วก็จะทำขนมไปทำบุญนะคะ ก็ขนมที่เพื่อนชอบนั่นแหละค่ะ ก็คือขนมชั้นที่แม่ดื้อทำนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีพรุ่งนี้ตอนแม่ดื้อทำของเตรียมของนะคะ ตอนนี้แม่ดื้อยุ่งมากเลยเพราะว่าใกล้จะกลับบ้านแล้วด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ขอแม่ดื้อขอตัวไปทานก่อนนะคะ ดึกแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ดื้อทำขนมแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะดึกนะ จะรีบทำแล้วก็รีบให้มันเสร็จนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ดื้อจะไปวัดอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะ งานศพเพื่อนเขาจะสวด3 วันที่เพื่อนเสียชีวิตนะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอตัวทำขนมให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันตอนทำเสร็จอีกทีหนึ่งเลยค่ะ ว่าจะแม่ดื้อจะเสร็จกี่ทุ่มกี่ยามนะคะวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะพาไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าที่เพื่อนแม่ดื้อเสียค่ะแม่ดื้อก็ยังว่าโชคดีนะ ยังได้อยู่ทันทำบุญให้เพื่อนนะคะ วันนี้แม่ดื้อก็จะพาไปวัด เมื่อคืนนี้แม่ดื้อกลับมาก็มาถึงมืดแล้ว แล้วก็รีบตำแตงกินนะคะเพราะว่าขาดปลาร้าหลายวันแล้วมันก็แบบโหยหานะคะ แล้วก็ทำขนมต่อจนดึกเลยค่ะ เมื่อคืนกินทำขนมเสร็จแม่ดื้อก็กินยาแล้วก็นอนเลยเพราะแม่ดื้อปวดหลังนะคะนั่งรถบัสมาหลายชั่วโมงก็ปวดหลังปวดเอวนะคะแล้วก็รีบทำขนมก็เสร็จเกือบเที่ยงคืนนะคะ เมื่อคืนเนี้ยแล้วทีนี้แม่ดื้อก็วันนี้ให้เพื่อนนั่งรถไปกับเพื่อนนะคะเพราะว่าแม่ดื้อปวดหลังแม่ดื้อไม่อยากขับรถนะก็เดี๋ยวไปวัดกันค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อถ่ายบรรยากาศที่วัดให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้แม่ดื้อคิดว่าแม่ดื้อต้องไปร้องไห้เสียน้ำตาแน่ๆเลย ก็จะเตรียมกระดงกระดาษไปนะคะเพราะว่ามันเป็นงานเศร้าเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่วัดเลยนะคะ ขนมของแม่ดื้อเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่ดื้อจะเรียงใหม่นะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ทำเสร็จยังไม่ค่อยอะไรนะ ยังไม่ค่อยเย็นนะแม่ดื้อก็เลยไม่อยากเอาเขาทับกัน กลัวเขาจะอะไรนะแม่ดื้อกลัวเขาจะไอเนี้ยกลัวเขาจะยุบนะคะ เพราะว่ามันนิ่ม ตอนที่เขาร้อนเนี่ยเขาจะนิ่มมากนะ ตอนนี้ก็จะเอาทับกันได้แล้วค่ะเดี๋ยวแม่ดื้อขอจัดของใส่เตรียมไปวัดก่อนนะคะ ก็จะเอาไปหมดนี้เลยค่ะ
แม่ดื้อจัดขนมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ที่เหลืออันนี้เดี๋ยวแม่ดื้อก็จะเอาเก็บไว้ไปให้เพื่อนนะคะ พอดีเย็นนี้จะได้เอาของขวัญไปให้เพื่อนอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอาขนมไปให้เพื่อนด้วย เพราะว่ามันเต็มแล้วนะคะ ลืมค่ะ เอาถุงมือไปด้วย ไม่รู้ที่วัดมีถุงมือหรือเปล่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง ไปล้างมือที่นู่นอีกทีนะ มือจะได้ไม่เปื้อน เดี๋ยวแม่ดื้อขอจัดการปิดฝาปิดฝา แล้วก็ออกไปรอเพื่อนที่หน้าบ้านนะคะ เพื่อนแม่ดื้อมารับแล้วนะ เห็นไหมคุณนายขับรถไป วันนี้เป็นคุณนายนะ มีคนขับรถให้ ขอบคุณนะคะพี่นิด
รถอย่างสวยมารับคุณนาย
รถอย่างสวยคุณนายค่ะ ไป ตอนนี้มาถึงวัดแล้วนะคะ กำลังแกะขนมออก น้องปานโชว์หน่อย
หรือยังขาดูป้าย
โชว์แล้วค่ะสวยมากเลยค่ะ
อันนี้ 200
นี่ของคุณหนูอันนี้ใส่แล้วปิดแล้ว
ถ้าปิดคือใส่
แล้วอันนี้200
เดี๋ยวขอทำงานก่อนนะคะ
อีกรอบหนึ่งหมอย่าไปยังสิบบอก
โลไว้
โอ้
จ้ะ
เจ็บข้อเข่าขนาด
จ้ะ จ้ะ ใส่แล้ว
จับโต๊ะเลยป้าหน่อยเราได้ทุกอย่าง
แล้วเรา
สาธุ
นังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะ
แม่ที่จะเอาน้ำที่กรวดลงมาสาดมาเทนะคะ ที่ดำๆนี่คือเขียนชื่อผู้ล่วงลับนะคะ แล้วก็อุทิศบุญส่วนกุศลให้ใครหลวงพ่อเขาก็ให้เขียนนะ แล้วหลวงพ่อเขาก็เผา เสร็จพวกแม่ดื้อก็กรวดน้ำแล้วก็เอา เทรวมกันเนี่ยแม่ดื้อก็ลงมาเทใต้โคนต้นไม้ สาธุได้รับบุญกุศลนี้นะ พี่นุชเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายบิดามารดาปู่ย่าตายายทุกคนขอให้ได้รับบุญกุศลที่ได้ทำในวันนี้นะคะ ไปเดี๋ยวแม่ดื้อขึ้นไปก็จะไปกินข้าวกินปลานะคะแล้วก็ช่วยเก็บจานล้างเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าแม่ดื้องานเยอะนะ กระเป๋าก็ยังไม่ได้จัดสวนก็ยังไม่ได้โละเลยค่ะ
แกงรสชาติบ้านนอกบ้านนอกเรา
ขอบคุณค่ะ
นี่แหละแซ่บปะหน่อย
อันนี้แหละที่ต้องการ
แมนบอ
นี่แหละที่ต้องการบอปะวะ
ไปว่างลงบันว่างสาธุว่างลง อนิจจวัตสัง อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรม
อันนี้กรวดน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากถวายผ้าไตรจีวรไปแล้วแม่ดื้อก็จะเอาลงมาเทที่โคนต้นไม้เหมือนเดิมค่ะ พี่นุกมารับบุญกุศลที่ได้ทำให้ในวันนี้นะคะ ขอให้พี่ได้รับบุญกุศลที่น้องๆญาติพี่น้องทำให้ปู่ย่าตายายพี่น้องทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทุกท่าน ขอให้มารับ อุทิศส่วนกุศลนี้ด้วยเถิดสาธุขอให้มีแต่ความสุขความสุขค่ะ
Me, I'd rather disappear than be lifeless like the sea. Voices make your mind their home.
แม่ดื้อจะมาตัดผักให้เพื่อนนะคะ เพื่อนมาส่งแม่ดื้อที่บ้านจากวัด อีกจังหน่อยก็จะได้กินถั่วลันเต่าเลย แม่ดื้อกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็มาล้างพิมพ์ขนมชั้นนะคะ แล้วก็จะตากให้แห้ง ตอนนี้ก็ยังเปียกอยู่นะ เพราะว่าเพิ่งล้างนะคะเนี่ย แล้วก็แกะ ขนมออกนะคะ ที่เหลือไว้เมื่อเช้าก่อนไปวัด จะให้เพื่อนนะคะ ส่วนอันนี้แม่ดื้อก็จะรอเก็บตอนที่เขาแห้งเนาะ เดี๋ยวเราออกไปทำสวนกันค่ะ วันนี้แม่ดื้อจะตัดพงตัดผักไปแจกเพื่อนให้หมดเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องยุ่งห่วงพะวงนะคะ แม่ย่าแม่ดื้อเขาก็บอกว่าปลูกเลยปลูกเลยเดี๋ยวแกรดน้ำให้ แต่ว่าแม่ดื้อก็ เกรงใจแม่ย่าเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่แม่ดื้อหยอดหยอดไว้นะคะ มันจะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวไปตัดผักก่อนนะคะ จะได้เอาไปฝากเพื่อน จะได้โละหมดสวน วันนี้แม่ดื้อหัวฟูมากเลยค่ะ ไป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  อันนี้แม่ดื้อจะตัดหมดเลยนะคะ เอาไปให้เพื่อนหนึ่งหัว อุ้ยเดี๋ยวขอตัดสองมือนะคะ เพราะว่าไม่ถนัดค่ะ แม่ดื้อตัดจนโกรนเลยนะคะ เอาไว้เท่านี้ อันนี้เดี๋ยวจะไปให้เพื่อน เดี๋ยวจะใส่ถุงไปให้เขาค่ะ เพราะว่าแม่ดื้อก็ไม่มีเวลาละ เดี๋ยวจะรีบไปนะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่ดื้อก็จะกลับเมืองไทยละ ไปส่งของให้เพื่อนเสร็จก็จะกลับมารดน้ำผักไว้นะคะ แม่ดื้อคงไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะมันจะมืดแล้วนะ แม่ดื้อจะรีบค่ะ ไปแล้วค่ะ ผักเดลิเวอรี่ ลูกและสามีรออยู่ในรถนะ ไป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  แวะไปหาเพื่อนก็คุยกันจนแบบนานเลยนะคะ แม่ดื้อกลับบ้านมาดึก ก็เลยไม่ได้ไปรดน้ำผักเลยนะคะ ก็ต้องรีบแพ็คกระเป๋าแล้วก็แพ็คของที่จะเอากลับเมืองไทย อันนี้เป็นรถเข็นคนแก่ที่เป็นรถเข็นเดินตามนะคะ แม่ดื้อก็มีเวลาน้อยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ